สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทั่วไปของชาวราศีธนูประจำเดือนธันวาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคมเป็นธาตุไฟนะคะ ไพ่สำรับนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ชาวราศีธนู บัดนี้นะคะ ภัยทั้งหลายหรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ แต่อย่าลืมทำบุญนะคะ ชาวราศีธนู เรามาดูเจ้าชะตาเลยนะคะ ได้สิบถ้วย ความสุขที่ยั่งยืน แล้วก็มีชื่อเสียง มีอำนาจ มีเกียรติยศ มีความสมบูรณ์ทุกๆอย่างสมบูรณ์หมด ต้องการสิ่งใดได้หมดตามนั้นเลยนะคะ ชาวราศีธนูท่านนี้ต้องไม่ขาดสิ่งใดเลยนะคะ สมบูรณ์ทุกอย่างเลยคนนี้สมบูรณ์หมด ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกิน ไม่ว่าจะเป็นฐานะครอบครัวอยู่ครบเลย อย่างดี แล้วก็เขาเลี้ยงแมวด้วยนะ ตัวแมวเนี่ยเราจะบอกไว้เลยว่าสัญลักษณ์ของเซนส์ การรู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ รู้ในที่มืด รู้ในที่สว่าง รู้หมดทุกเรื่องอะนะคะ เป็นคนที่รู้เรื่องทั้งหมดต่อไปนะคะ สิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบเขาได้ราชินีถ้วย เป็นการเจรจาที่น่าฟัง และน้ำคำที่ไพเราะ ผู้หญิงคนนี้จะช่างเจรจา ช่างฉอเราะ ช่างเป็นคนที่รู้จักพูด รู้จักคุยอ่ะ รู้จักวางตัว คำพูดนี้ หรืออาจจะได้ยินเสียงเพลงที่มันไพเราะ หรืออาจจะได้ยินอะไรที่มันเป็นเหมือนกับว่า อุ๊ย คนนี้เขาซื่อสัตย์จังเลย รักเดียวใจเดียวด้วย อะไรประมาณเนี้ย แต่มันจะเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ เข้ามาหาคุณนะคะ มันดีๆอะ แต่อาจจะมีแบบว่าเป็นท่าทางหน้าหมั่นไส้หน่อยๆ คนไม่รู้จักกันพอเห็นท่าทางก็จะรู้สึกหน้าหมั่นไส้ แต่พอคุยแล้วเป็นไงคะ โอ้โห ติดดิน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เพราะว่าเราจะดูที่ท่าทางไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้สัมผัสตัวจริงอะนะคะ ถ้าเราเจอคนแล้วเรารู้สึกเหมือนไม่ถูกชะตาเลย อย่าเพิ่งไปเกลียดไปโกรธเขานะคะ เรายังไม่ได้คบกับเขา เรายังไม่รู้จุดประสงค์เขา รอให้เรารู้จุดประสงค์แล้วค่อยตัดสินก็ยังไม่สายนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คาดหวังเขาได้สี่ดาบ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันจะจบลงได้หรือยัง ใกล้จบหรือยัง ที่มันล้อมล้อมล้อมอยู่เนี่ยมันใกล้หรือยัง มันคือความคิด มันคือความคาดหวัง สิ่งที่มันน่ารำคาญเนี่ยหยุดได้หรือยัง มันสมควรจะหยุดได้ไหม คำตอบก็มีให้เลยนะคะ ว่ามันหยุดได้แน่นอนค่ะ ยังไงมันก็หยุดได้ทำไมเราตอบชัดเจนอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวผลที่มันจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เลยนะคะ มันเป็น The Sun ยังไงมันก็ต้องมา ความเจริญ ความรุ่งเรือง ความศิวิไลยังไงมันก็ต้องมาค่ะ ชาวราศีธนูค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวที่ผ่านมานานแล้วได้ Judgment คนคนนี้ต้องลำบากมาก ต้องโดนการตัดสินแบบเรียกว่าเลือดตาแทบกระเด็นเลยอะ สิบถึงยี่สิบ ปีมาแล้วนะคนเนี้ยเจรจาอย่างสวยแจ้งข่าวอย่างเลิศหรูเลย ถ้าคุณเจอ Judgment ตัวนี้นะ แล้วเขามาเตือนนะ คุณรีบกลับเนื้อกลับตัวกันเลยนะคะ เราบอกไว้ก่อน เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่กลับเนื้อกลับตัวเนี่ย สิ่งที่มันจะเจอพิสูจน์กับคุณเนี่ย มันคือแทบกระอักเลือดเลย อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ตายไป แบบนี้เลยนะคะ ทดสอบคุณแบบนี้เลย ไม่มีอลุ่มอล่วยให้คุณเลย ไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียว เป็นกับตายเท่านั้นที่คุณจะสามารถอยู่ได้กับ judgment ตัวนี้นะคะ เราต้องบอกแต่ละ judgment ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้า judgment ตัวนี้ขึ้น ให้ระวังให้ดี ยิ่งสวยยิ่งน่ากลัว จำไว้นะคะ สวยแต่ดุ สมมติที่เราเป็นคนที่ไม่ดีอยู่หรือว่ามาวัดเนี่ยมันดีจริงไหมมันถูกจริงไหมมันเจ๋งจริงไหมเขาวัดเป็นวัดตายกับคุณเลยนะคะ judgment ตัวเนี้ยไม่ได้วัดแค่เบาๆนะ วัดกระอักเลือดเลยนะคะ แต่นี่มันผ่านมาแล้ว เขามาวัดว่าคุณเป็นคนจริงไหมคนดีไหมใช่ไหมสิ่งที่ควรจะได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าคุณได้คุณต้องรอดไปให้ได้ ถ้าคุณไม่ได้คุณจะต้องจบกับมัน จบเนี่ยหมายถึงจบชีวิตไม่ใช่ว่ามันจบเล่นๆอันนู้นอันนี้ไม่ใช่ต่อไปนะคะ อดีตที่ผ่านมาไม่นานมานี้ เขาได้หกถ้วยสามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยเขาจะต้องกลับไปแก้ไขทำอะไรสักอย่างแล้วเขาจะสว่างกับมันนะคะเพราะบางอย่างมันยังติดมาตั้งแต่เด็กจนโตเงี้ยยังไม่เข้าใจยังไม่รู้ยังไม่ถ่องแท้อย่างเงี้ยเขาจะต้องกลับไปแก้ไขหรือกลับไปทำอะไรสักอย่างให้เขาเข้าใจเมื่อเขาเข้าใจนั่นแหละค่ะถึงจะผ่านไอ้ตัวหกถ้วยมันก็จะรู้ว่าอ๋อเขาแก้ไขแล้วอย่างเงี้ยมันจะไม่มาขึ้นอีกนะถ้าผ่านไปแล้วนะคะคุณลองไปพิจารณาดูหรือไม่ก็กลับไปหาเอ่อคนรักเก่าหรืออะไรประมาณนี้แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วชาวราศีธนูจะไม่ไม่หวนกลับไปนะคือเดินหน้าแล้วเดินเลยจะไม่ถอยหลังอะ่ะแต่ถ้าเป็นการกระทำหรือเป็นเรื่องของการแก้ไขเงี้ยชาวธนูจะกลับไปทำเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาอะไรบางอย่างอ่ะที่เคยทำไว้แล้วมันยังทำไม่เสร็จอ่ะคุณน่าจะกลับไปแก้ไขแล้วน่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเพราะว่ามันขึ้นในอดีตสามเดือนถึงหนึ่งปีเนี่ยคุณกลับไปแก้ไขเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้เขาได้เดือดซันมาพร้อมกับสิบถ้วย สมบูรณ์ไหมคะทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์พื้นแผ่นดินเป็นสีทองเจิดจรัสนะคะมีความรู้หรือมีเกียรติหรือมีความสำเร็จหรือว่ามีชื่อเสียงหรือเป็นที่พึ่งพาของผู้อื่นได้เหมือนกับพระอาทิตย์อะค่ะก็ให้แสงสว่างไปทั่วรับไออุ่นหรือว่านำแสงนั้นไปปรุงอาหารได้หมดทุกคนเลยแสงสว่างมันมาที่ไหนก็สะอาดสิ่งที่เขาเรียกว่ามันมืดมิดอยู่นะคะมันก็สว่างเราก็จะเห็นทุกอย่างเลยว่าโอ้อันนี้มันเป็นประโยชน์เอ้ยอันนั้นมันทำได้โอ้ยอันนี้มันได้สตางค์โอ้อันนี้มันเป็นความรู้ลาทีความทุกข์ความโศกความโรคภัยฉันก็จะไปเจอสิ่งที่มันศิวิไลแล้วประมาณนี้นะคะสิ้นปีนี้มีสิ่งดีๆแน่นอนเลยต่อไปนะคะปัญหาที่เขาอยากแก้ไขเขาได้ห้าไม้เท้าการต่อสู้เพื่ออำนาจและเงินแล้วก็ปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆเนี่ยที่กำลังต่อสู้ที่กำลังแข่งแย่งชิงดีที่กำลังต้องการนู่นนี่นั่นกันเนี่ยจะแก้ไขได้อย่างไรบ้างแนวทางแก้ไขก็ให้มานะคะให้ราชาถ้วยเลยให้ใช้ความเมตตาและให้ดูว่าคนอื่นเนี่ยมีข้อจำกัดใดๆบ้างเราดูตรงสิ่งที่มากระทบกับเราเราไปแก้ไขเขาเราต้องรู้นะว่าอะไรที่เราจะต้องแก้ไขเขาใช่ไหมคะในการแก้ไขถามว่าได้หรือไม่ได้ได้สิคะได้การเจรจาด้วยเหตุและก็ผลด้วยน้ำคำที่น่าฟังหรือไม่ก็ด้วยการเป็นมิตรคุยกันเรื่องของการงานที่มันยังไม่ลงรอยกันนะบัดนี้ก็คุยกันด้วยเหตุและผลและคุยกันด้วยการเป็นมิตรซึ่งกันและกันแต่ว่ามันก็มีเล่ห์หน่อยนะคะเพราะว่าราชาถ้วยเนี่ยก็จะเป็นคนที่ออกแนวมีเล่ห์เหลี่ยมนิดๆอ่ะดูเชิงก่อนว่ามันเป็นยังไงพอดูเชิงเสร็จแล้วค่อยตัดสินใจ ว่าอ๋อมันเขาทำอย่างนี้ออร่าได้แค่ไพ่แค่นี้แล้วก็ไม่สามารถจะพูดได้เยอะไปกว่านี้นะคะชาวราศีธนูก็เอาไปจัดการเองเพราะคุณจะรู้ว่าที่ออร่าพูดเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะต่อไปนะคะสิ่งที่คิดอยู่ในใจโหเดี๋ยวถ้าเสร็จงานนี้นะฉันจะไปพักผ่อนแล้วฉันจะไปเฮฮาของฉันแล้วฉันเหนื่อยฉันเครียดใช่ค่ะมันเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องไปพักผ่อนกันบ้างใช่ไหมคะมันต้องมีเวลาให้กับตัวเองบ้างนะคะแต่อย่าลืมสวมแมสนะคะเจลแอลกอฮอล์ห้ามลืมเด็ดขาดนะคะอันนี้สำคัญคุณจะสังสรรค์คุณจะไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่ติดไปทุกที่ต้องทำให้เป็นนิสัยสะอาดนะคะคุณจะผ่านโรคระบาดนี้ไปได้ถ้าเราไม่สะอาดเราไม่รู้จักป้องกันเราไม่รู้จักรอบคอบเราจะเป็นเหยื่อของโควิดนะคะต่อไปบทสรุปมาเลยการให้เนี่ยมันสำคัญกับคุณมากการให้ผู้ยากไร้การให้สัตว์ให้อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เขาไม่มีจะกินหรือว่าหนทางเขาน้อยกว่าชาวราศีธนูอ่ะถึงเราจะมีเงินไม่มากแต่เราปันได้สมมุติเรามีร้อยหนึ่งเราก็ปันสักห้าบาทสิบบาทอย่างเงี้ยค่ะคือแบ่งกันไปในทางที่เราเจียดได้ใช้ปัญญาวิธีการทำบุญมันทำอย่างอื่นได้ค่ะมันหลายอย่างการสละเนี่ยมันไม่ใช่แค่การจะสละทรัพย์อย่างเดียวแบ่งปันสิ่งที่เรามีอยู่อะค่ะอะไรก็ได้สละเวลาสละความรู้ก็สละออกไปนั่นถือว่าคุณจะเสริมสร้างฐานบารมีของคุณหรือว่าทำให้คุณเนี่ยปลอดภัยหลายๆด้านด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยคนเรานะคะมันไม่ได้สนใจที่เรื่องจะทำบุญเขากำลังเจอวิกฤตกันเนี่ยเราก็จะไปเจอกับเขาด้วยเพราะเราไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเราก็จะไม่ได้ฟังสิ่งที่มันประเทืองปัญญาเราก็จะอยู่ในตะข่ายกรรมของคนทั่วๆไปแต่ถ้าเราได้เปิดปัญญาเราจะรู้ไงคะว่าเฮ้ยทางเนี้ยไปไม่ได้เราไม่ไปอ่ะเพราะไปมันต้องมีปัญหาแน่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆพอเอ๊ะปุ๊บเราจะไม่ทำหรือเราจะทำอย่างเงี้ยมันแล้วแต่ตรงนั้นของแต่ละคนเลยนะคะบทสรุปก็มีเท่านี้เองนะคะเพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะตอนนี้ต้องกราบขอบพระคุณดวงชะตาของชาวราศีธนูเป็นอย่างสูงนะคะคำใดในคลิปไม่สุภาพอรากราบขออภัยด้วยนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับออร่าทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ